มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ซื้อโทรศัพท์เตรียมเรียนออนไลน์ ยายมีเงินแค่ สองพัน เรียกได้ว่ากำลังเป็นที่ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากนะคะสำหรับการเรียนออนไลน์ หลังมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ออกมาเผยภาพ พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า ยายพาหลานเดินมาถามว่ามีโทรศัพท์ราคาไม่เกิน สองพัน ไหม ก็เลยถามยายว่าซื้อให้น้องใช้หรอ ยายบอกว่าน้องต้องเอาไปใช้เรียนออนไลน์ แต่ยายมีเงินแค่ สองพัน สิ่งที่แนะนำยายได้ดีที่สุดก็คือ ให้ยายลองไปดูเครื่องพร้อมโปร แต่ยายก็ต้องมาจ่ายค่าเน็ตให้เขาทุกเดือนอีกนะ คืออยากจะบอกว่านโยบายเรียนแบบออนไลน์มันก็ดีนะครับ แต่ว่าบางทีคนเขาไม่มีเงินจริงๆ เขาก็เดือดร้อน นักเรียนประถมส่วนใหญ่ไม่มีมือถือกันอยู่แล้ว พอต้องมาเรียนออนไลน์แบบนี้ก็ต้องเดือดร้อนผู้ปกครอง จริงอยู่ว่ามันเรียนทางทีวีได้ แต่ว่าถ้าบ้านเขาไม่มีทีวีแล้วครับ เพื่อเรียนเสร็จแล้วครูสั่งการบ้านแบบออนไลน์ละครับ อยากให้นักเรียนได้เรียนปกติ มันคือสิ่งที่ดีนะครับ แต่มันจะดีกว่าถ้าผู้ปกครองไม่เดือดร้อนไปกว่านี้ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะพร้อมกับการเรียนออนไลน์ทุกคน วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาวิธีแก้ไขด้วยครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ